วันนี้ผมตื่นเต้นมาก เราจะได้เห็นมันก่อนใครในตอนล่าสุด ซีรีส์เกมที่ยาวนานมากที่สุดที่รอมาสิบกว่าปี จินตนาการครั้งสุดท้าย แต่แม่งทำออกมา สิบห้า ภาคแล้ว และแขกรับเชิญในวันนี้เอไลจาวูดขอบคุณที่มานะครับ
ด้วยความยินดีครับผม
เออผมรู้มาว่าคุณเนี่ยเป็น
ครับ
fanboy เกมนี้เลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่
ผมรู้สึกมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะประหลาด
เกมนี้เราจะอยู่บนโลกที่เหมือนกับโลกปกติครับ ชื่อว่า อี โอส โดยทั่วๆไปแล้วโลกใบนี้จะมีเอ่อผลึกเวทอยู่นะครับ
อืม ผลึกอีกแล้วผลึก
เออและ เออ
อ่าใช่
ตลอดอ่ะ
คือ
ขอโทษนะไม่แหวนก็แบบว่ามันต้องเป็นแหวนหรือไม่ก็
เออเออ
<laughs> ใช่
ผลึก และแกต้องไปเก็บแร่มาจากออกนั้น
ใช่ครับ อืม อ่ะ <laughs>
เอาแร่ออกนั่นมา
คุณเป็นเจ้าชายน็อกทิสลูซิสเคลัมพ่อเป็นพระราชานะครับ
เออโทษทีขอชื่ออีกทีได้ไหม
เจ้าชายน็อกทิสลูซิสเคลัม
ชื่อบ้าอะไรอะ
อย่าไปถามมันมากเลยมันตอบตลอดแล้วแล้วเดี๋ยวมันยิ่งพล่ามอีก
โอเคโอเค เอา <laughs>
โคตรรำใหญ่เลย
เออและเกอเออ
Not like you had to deliver a formal address.
ผมรู้สึกเหมือนอยู่ในยุคอนาคตของ Middle Earth เลย ใช่ไหมล่ะ
ใช่
แบบเดินไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยและนี่ไงเอเย่นมาละ
เออ
ขอให้โชคดีที่ผับในญี่ปุ่นนะจัดตัวท็อปชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเลยลูก
<laughs> ไอ้รถโคตรเทพนี่เจ๊งเหรอ เอาจริงดิต้องเข็นใช่ไหมเนี่ย
นี่เราต้องดันรถเหรอเนี่ย
โอ้โหโอเค <laughs> โอเค
มึงล้อกูเล่นปะเนี่ย เราถูกส่งมาผจญภัยในดินแดนเวทมนต์แต่ว่าเราต้องมาเข็นรถไปลาสเวกัสเนี่ยนะนี่เอาจริงเหรอไอการที่เราต้องมาเข็นรถเสียผ่านทะเลทรายเนี่ย
เออใช่
เออ
ทำไมมันถึงเป็นเกมได้วะ
คือ
เออผมผมก็ไม่รู้นะครับ แต่มันก็คือสิ่งที่คุณต้องทำอะนะ ต้องทำเท่านั้นนะครับ
ออกมาเลยไอ้หนวด
นี่คือที่ผมจะทำใน อาร์ พี จี นะครับเดินสำรวจไปรอบๆคุยกับคนเยอะๆคุยกับพ่อค้าผมซื้อพวกยาอะไรได้ไหมเนี่ยผมไม่มีเงินเลยอะไม่มีเครดิตด้วย
เราซื้ออะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย นี่เรากำลัง
อืม
ถูกขังอยู่ในคุกแม่งไม่มีอะไรเลยแถมเรากำลังรออะไรบางอย่างที่เป็นไปไม่ได้ด้วยบ้าจริง
I'd be happy to pay y'all for your services if you're up to the challenge.
อ๋อ
How about it?
ได้ผจญภัยสักทีไม่มีอะไรเลยนอกจากวิ่งไปมาบนทะเลทรายโดยสวมเสื้อคลุมหนังสัตว์ไอ้พวกนี้นี่ดูเหมือนบอยแบนด์ เอ็กโซ อะไรแบบนั้นเลยไอ้พวกนี้นี่เหมือนพวกบอยแบนด์ที่ไม่มีงานทำไม่มีใครจ้างเดินเตะฝุ่นไปวันๆอยู่กลางทะเลทรายแบบนี้เนี่ยเราร้องขอความช่วยเหลือได้นะแต่ไม่มีใครตอบกลับมาหรอกเอาจริงๆเกมนี้ควรจะเรียกว่ารอความตาย in real life มากกว่า
ผมว่าผมมาโคตรไกลจากรถของผมสุดๆเลย
It would be wise to rest up before we set out.
เอาละมึงตั้งเต็นท์ปิ้งไก่แดกกันละคืนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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  แล้วไปเอาของพวกนั้นมาจากไหนเนี่ยแล้วถุงอะถุงมันฝรั่งอะ
พวกนั้นมีกระเป๋าแจ็คเก็ตที่ลึกมากๆไง เอาละเราจะข้ามบางส่วนแล้วก็ไปกันต่อเพราะว่าบางส่วนของเกมนี้ทำเอาเราเกือบตาย โอเคเราอยู่กันในเวนิสนี่เวนิสใช่ไหม
เออ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่งานแต่งถูกยกเลิกนะครับ
ครับ แล้วทำไมถึงถูก
ทำไมอ่ะ
ด้วยเหตุผลทางการเมืองนิดหน่อยนะครับ
ยกเลิกอะ
แต่ว่าคุณต้องเดินจากตรงนี้และคุณจะได้ยินเสียงจากผู้หญิงบางคน และอาจจะมี
อ๋อ
mission ให้ทำด้วยนะครับ
They're extending the exhibit for Lady Lunafreya's wedding dress.
Could that be the dress we read about in the papers?
เดี๋ยวนะพวกมันคุยเรื่องชุดแต่งงานเหรอ ไอ้สี่คนนี้กำลังจะไปทำ mission ที่เกี่ยวกับชุดแต่งงานอะนะ
นี่กูต้องไปหาชุดแต่งงานให้มึงอีกใช่ไหมเนี่ย เอาละได้เวลาที่แก๊งบอยแบนด์จะไปทำ mission เกี่ยวกับชุดแต่งงานให้ชาวบ้านกันแล้วล่ะ โอ้โหเชื่อเลย
เนี่ยเหรอ
นี่มันอย่างกับฝันไปเลย
โอ้
After we tie up all the loose ends, let's think about the ceremony.
ผมงงแบบนี้ครั้งสุดท้ายตอนเรียนแคลคูลัสทุกคนงงเหมือนผมใช่ไหมเนี่ยมันไม่เห็นสมเหตุสมผลเลย
ไม่เคยงงขนาดนี้
ไม่ครับถ้าคุณเล่นจนจบมันก็จะสมเหตุสมผลของมันเอง
ไม่มึงบ้าแล้วมันไม่เห็นสมเหตุสมผลตรงไหนเลย
ใช่ใช่ครับ เออคุณรู้ไหมเกมนี้นะ
เกมนี้นะมันไม่สมเหตุสมผลประหนึ่งเขียนบทเกมโดยพจน์อานนท์ยังไงอย่างนั้นเลยเฮ้ยไอ้พวกนี้มันซ่อมรถแล้วเหรอ
เออ ครับแต่ว่าแทนที่จะนั่งรถอย่างเดียวเขามีสิ่งที่สุดยอดที่สุดใน Final Fantasy มากกว่าเกมอื่นๆนั่นก็คือโจโกโบ
เอางั้นพวกเขาก็เปลี่ยนมาขี่ไก่กันแล้วใช่ไหม
งั้นแล้วทำไมเราต้องเสียเวลาไปกับการเอารถไปซ่อมทั้งๆที่
เออคือ
ขี่ไก่แต่แรกก็
เราสามารถ
เออ
จบแล้ว
ขี่ไก่นี่แล้วก็ไปไหนก็ได้แถมง่ายกว่าด้วย
อืม เออผมไม่รู้อะ
นี่เราเสียเวลากันสุดๆไปเลย
เสียเวลาชิบหาย
ผมไม่รู้ว่า mission นี้มันให้เราทำอะไร
มีการพบแรงสั่นสะเทือนลึกลับแถวๆนี้แล้วเราต้องไปตรวจสอบมันครับ
และทำไมเราต้องทำงานนี้ด้วยวะ
เรากำลังไปเจอกับนักแผ่นดินไหวนะครับ
โอเค
อ๋อนี่ไงเขารอเราอยู่
ดีนิติพงษ์หอนาคกับผอ.โรงเรียนอนุบาล
นั่นไง เรามาที่นี่ก็ต้องเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดใช่ไหมล่ะแบบแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าโอ้ ชิบหาย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย ว้าว
มันเป็นสัตว์ประหลาดที่อลังการสุดๆควรจะเริ่มเกมนี้ด้วยไอ้เจ้านี่นะจริงๆ ขอตัวแป๊บนะขอหันหน้าเข้ากำแพงสักพัก
<laughs>
ผมจะยืนจ้องกำแพงอยู่ตรงนี้ บอกผมด้วยนะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นน่ะ
เอาจบเฉยนี่มึงสู้แล้วเหรอ
ฮะมีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ
จบแล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันวิ่งไปวิ่งมาจู่ๆก็จบซะงั้นน่ะ
คือเออนี่แค่ไล่ปล้ำมันออกมาเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าสู้กันจริงๆแล้วก็ต้องใช้เวลาถึงสามวันนะครับ
เพื่ออะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะจริงเหรอใช้เวลาตั้งสามวันเลยงั้นเหรอ
เออ ใช่ใช่ครับเออมันใช้เวลาจริงถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงเพื่อชนะมันนะครับ
แล้วทำไมบางคนยังเล่นเกมนี้อยู่ทำไมยังทนเล่นเกมนี้อยู่วะ
คือ เมื่อมันตายแล้ว
แบบนี้มันไม่ตาย ไม่
ผมก็เคยชนะสัตว์ประหลาดหนอนใหญ่ยาวเป็นเวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมงเหมือนกันนะตอนเป็นนักเรียนเราเล่นเกมนี้มานานกว่าเกมอื่นๆที่ผมเล่นในรายการเอ๋อแดกเกมเมอร์
<laughs>
เรื่องจริงเหรอ
ซะอีก นี่เป็นเกมที่ยาวที่สุดที่เราเคยเล่นกันเลย
<laughs>
และผม
รู้สึกเป็นเกียรติจังเลย
ผมไม่รู้ว่าเราต้องไปทำอะไรผมไม่รู้ว่าเรากำลังพยายามจะบรรลุเป้าหมายอะไรผมไม่มีความรู้สึกพอใจเลยสักนิด
อือฮะ งั้นไม่เล่นแล้วกองแม่งไว้ตรงนี้แหละ
นั่นแหละนี่คือบทสรุปของเกมที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วผู้ชายกับผู้หญิงนั่งอยู่บนเตียงในโรงแรมคุยกันแบบไม่มีหาอะไรเกิดขึ้นและนี่คือมหากาพย์
ปล่อยแม่งเล่นไป ไม่มี
แห่งการเสียเวลาจริงๆดังนั้นถ้านี่คือสิ่งที่คุณนึกถึง Final Fantasy สิบห้า ที่จะออกวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ก็ไปจัดกันมาได้เลยนะครับตอนนี้คนทำเกมนี้เขานั่งอยู่ข้างนอกนั่นและก็นั่งดูผมอยู่โดยที่ผมไม่ทราบมาก่อน และแบบว่าเขาดูผมด่าเกมของเขาอยู่ข้างหลังประตูนู่นและมันชิบหายมากเพราะว่านี่คือทางเดียวที่จะออกจากห้องนี้และพวกเขายังนั่งดูอยู่เลย
ตรงนั้นเหรอ <laughs> อยู่ห้องนั้นใช่ไหม
และตอนนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่าในเกมโคตรๆเลยล่ะคุณไอ้เรากำลังจะออกไปเจอหน้าพวกเขา
ผมโคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ
และผมบอกได้เลยว่านี่มันตื่นเต้นกว่าการเจอเต่ายักษ์ในเกมนั่นซะอีก เอาล่ะปะปะปะเราออกไปเจอเขากันหน่อยดีกว่าสวัสดีครับ คุณคือคนที่สร้างเกมนี้มาเจ็ดเดือนใช่ไหมอ๋อช่วยสร้างอะไรแบบนั้นใช่หรือเปล่า นี่มันอะไรวะเนี่ย มึงมาในฆาตกร ฆาตกรของเวลาชาวบ้านเขาจริงๆ เด็กๆก็จะไม่ได้เกิดเพราะพวกมึง นั่นหมายถึงเก่งมากครับสุดยอด
เอา